พบกันอีกแล้วนะครับในวิดีโอนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอเปิดเผยความลับของชีวิตของลูกผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่มีความฝันอยากทำตามความฝันของตัวเองให้สำเร็จ จึงได้กระโจนเข้าทำธุรกิจเครือข่าย สุดท้ายก็ล้มเหลว หมดเนื้อหมดตัว มีหนี้สินติดตัวมากกว่า 500,000 บาท แต่ทำไมผมไม่ยอมล้มเลิกล่ะครับ ทั้งๆที่ล้มเหลว ผมได้รู้ว่าถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นต้องทำ MLM เท่านั้น เพราะผมได้ล่วงรู้ความลับบางอย่าง ที่คน 95% บนโลกไม่รู้ มีแต่คนรวยและประสบความสำเร็จในชีวิตแค่ 5% เท่านั้นบนโลกที่รู้ และข้อเท็จจริงบางอย่างที่ทำให้ผมกล้าแม้กระทั่งลาออกจากงานประจำที่เคยทำมาเกือบ 13 ปี ซึ่งเป็นงานที่ใครๆหลายคนอยากทำมาก ไอ้โง่ บ้า หรือเสียสติไปแล้วเหรอ อยู่ดีๆไม่ว่าดี ผมโดนมาเยอะครับ แต่ผมไม่เคยสนใจคำนินทา แค่คนเหล่านั้นยังไม่รู้ในสิ่งที่ผมรู้แค่นั้นเอง แล้วผมรู้ความลับและข้อเท็จจริงอะไรนั้น ก่อนอื่นผมขออนุญาตเล่าประวัติส่วนตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมเทิดพงษ์ พูนทวี ในอดีตนั้นผมก็เป็นลูกชาวนา มีฐานะค่อนข้างยากจนครับ พ่อกับแม่ก็ได้สอนบอกว่าให้ลูกตั้งใจเรียน โตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคน คุ้นๆไหมครับคำนี้ครับ ผมก็ได้ตั้งใจเรียนครับ ในที่สุดครับ ผมก็ได้เป็นเจ้าจริงๆครับ จบการศึกษาได้เป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนครับ ได้ออกมาทำงานสมใจครับ ผมจึงได้รู้ข้อเท็จจริงข้อที่ 1 ครับว่าเงินเดือนสตาร์ทครั้งแรกครับ 5,180 บาท ผมทำงานมาทั้งหมด 13 ปี มีเงินเดือนณวันที่ลาออกครับ 16,000 XXX ครับ สุทธิไม่บอกนะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าวงการนี้สุทธิแทบจะไม่เหลืออะไรเลย ผมก็ลองเอานะครับ 13 ปีหารด้วย 16,000 คิดเป็น 1,333 บาทต่อปี แล้วเอา 365 วันหารอีกครั้งครับ คิดสรุปแล้วคิดเป็นวันละ 3 บาท 60 สตางค์ ทำงานมา 13 ปีครับ ได้ค่าจ้างวันละ 3 บาท 60 สตางค์ แล้วก็ข้อเท็จจริงข้อที่ 2 ที่ผมได้รู้ครับ เมื่อ 26 ปีที่แล้วกับปัจจุบัน ผมได้เห็นตารางนี้ผมตกใจมากครับ เมื่อ 26 ปีที่แล้ว ราคาน้ำมันราคาเท่าไหร่ครับ ราคาแค่ลิตรละ 6 บาท ปัจจุบันล่ะครับ 30 ถึง 40 บาท อัตราการเปลี่ยนแปลงครับ 6.66 ราคาทองคำครับ เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วครับ บาทละ 4,000 บาท ปัจจุบันเท่าไหร่ครับ 20,000 กว่าถึง 25,000 บาท อัตราเงินเดือนครับ จบปริญญาตรีรับรายได้ที่ 8,000 บาทต่อเดือน สตาร์ทครั้งแรก ปัจจุบันครับ ให้ไปเลยครับ 15,000 บาท ดอกเบี้ยเงินฝากครับ เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว เขาคิดดอกให้ร้อยละ 16 ถ้ามีเงินฝากสัก 1 ล้านบาท ก็มีเงินแสนง่ายๆนะครับต่อเดือน แต่ทุกวันนี้ครับ อัตราดอกเบี้ยเงินฝาก 0.75% แค่นั้นเอง ติดลบกว่า 16% ผมมาเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่า ปริญญาตรีครับ จบได้เงินเดือน 8,000 บาท ซื้อทองได้ 2 บาทเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ปัจจุบันครับให้ไปเลยครับ 15,000 บาท ซื้อทองไม่ได้ถึงบาท แสดงว่าอะไรครับ แสดงให้เห็นว่าอยู่เฉยๆก็จนลง ถ้าคุณไม่คิดที่จะหารายได้เสริม ข้อเท็จจริงข้อที่ 3 ก็คือว่างานที่ผมทำณปัจจุบัน หรือก่อนที่ผมลาออก ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ เป็นงานที่ดีแล้วก็เป็นงานที่ผมรัก เป็นงานที่มีเกียรติมาก แต่เป็นงานที่อยู่ในกติกาที่ตัวเองไม่มีทางชนะ เพราะถึงจะขยันแค่ไหน ถึงเราจะมีวิชาความรู้มากแค่ไหน แต่ถ้ามีคนกำหนดค่าจ้างไว้ให้เราแล้ว เราก็ไม่มีทางที่จะชนะแน่นอน และผมก็มองเห็นอนาคตผมครับว่าจะมีอนาคตเป็นเช่นไร เขาบอกว่าถ้าอยากรู้อนาคตตัวเองครับ ให้ดูรุ่นพี่ที่ทำงานเหมือนกันกับคุณมาก่อน 5 ปี ถ้าวิถีชีวิตเขาเป็นยังไง 5 ปีข้างหน้าคุณก็จะเป็นอย่างนั้นครับ ผมก็รู้ทันทีว่าอนาคตผมจะเป็นยังไง แล้วถ้ามีคนถามคุณว่าพ่อหนุ่ม เธอคิดว่าจะทำงานจนอายุเท่าไหร่จึงจะเกษียณ 50 ปี 60 ปี 70 ปี 80 ปี หรือตลอดชีวิต จนกระทั่งผมได้พบกับประโยคสั้นๆ แต่เปลี่ยนความคิดผมไปตลอดกาลครับ คนนี้ครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เขาได้บอกว่าอย่าใช้เวลาทั้งชีวิตหาเงิน จงใช้เวลาส่วนหนึ่งของชีวิตหาเงินเพื่อใช้ตลอดชีวิต อาจจะสงสัยว่าแล้วงานอะไรที่ใช้ส่วนหนึ่งของชีวิตทำแล้วยังมีเงินใช้ตลอดชีวิต มันมีด้วยเหรอ คุณอาจจะสงสัยครับ ผมจะบอกความลับข้อที่ 1 ให้ก็คือว่า คำตอบก็คือมันมีจริงครับ แต่มันมีเพียงแค่คน 5% บนโลกเท่านั้นที่ทำได้และรู้ความลับนี้ แล้ว 95% ของคนบนโลกล่ะคือใคร ถ้าคุณเคยอ่านหนังสือเงินสี่ด้านของมหาเศรษฐีโรเบิร์ต คิโยสกิ คุณจะรู้ทันทีเลยว่าคุณอยู่กลุ่มไหน 5% หรือ 95% โรเบิร์ต คิโยสกิได้แบ่งการหาเงินของคนบนโลกออกเป็น 2 ฝั่ง 4 กลุ่ม ซ้ายเขาเรียกว่าฝั่ง Active Income คือต้องออกแรงเพื่อวิ่งหาเงิน ฝั่งขวาครับเขาเรียกว่าฝั่ง Passive Income ไม่ต้องออกแรงแต่เงินวิ่งหา ถ้าคุณเลือกได้คุณอยากอยู่ฝั่งไหนครับ ซ้ายหรือขวา เรามาดูกันครับว่าฝั่งซ้ายกลุ่มแรกคือกลุ่มไหนครับ ก็คือกลุ่มลูกจ้างหรือ Employee กลุ่มนี้ครับดูง่ายนิดเดียวว่าคุณเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่า สิ้นเดือนได้รับเงินเดือนครับ ก็มีตำแหน่งตั้งแต่ตำแหน่งต่ำสุดจนถึงตำแหน่งสูงสุด ถ้าได้รับเงินเดือนแสดงว่าเป็นลูกจ้างทั้งหมด งานจะมากงานจะน้อย สิ้นเดือนรับเท่าเดิม กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่ม S ครับ เพราะว่ามีกลุ่ม E บางกลุ่มบางคนครับที่รายได้ไม่พอใช้ จึงผันตัวเองครับมาอยู่กลุ่ม S หรือ Self Employee ธุรกิจส่วนตัว ขายผลลัพธ์อาจจะได้เงินครับ แต่เวลาหาย สุขภาพไม่ดี อาทิเช่น คุณหมอตอนเช้าอยู่โรงพยาบาล ตอนเย็นเปิดคลินิก และที่สำคัญถ้าวันไหนครับมีคนไข้เยอะแสดงว่าวันนั้นเงินเยอะ แต่ถ้าวันไหนไม่มีคนไข้ แสดงว่าวันนั้นไม่มีตังค์และที่สำคัญครับ ปิดคลินิกสัก1เดือนไปเที่ยวกลับมาจะยังมีตังค์ไหมครับ ไม่มีครับ คุณต้องเปิดหน้าร้านอยู่ตลอดเวลา แสดงว่าธุรกิจเป็นเจ้าของเราแน่นอนครับ แล้วเรามาดูครับว่าฝั่งขวาที่ว่า passive income ที่ไม่ต้องออกแรงแต่เงินวิ่งหาคือกลุ่มไหนบ้าง อันดับแรกคือกลุ่ม B ครับเจ้าของกิจการ business owner ครับคือกลุ่มที่มีระบบช่วยในการทำงาน ยกตัวอย่างง่ายๆครับ เคยเข้าร้านหมายเลข7ไหมครับคุณเคยเข้าร้านหมายเลข7คุณจะรู้ว่าเจ้าสัว CP เคยมานั่งทอนตังค์ให้คุณไหมครับ เวลาคุณเข้าเซเว่นไม่ใช่ไหมครับ ที่สำคัญมีกว่า 8,000 ถึง 10,000 สาขาทั่วประเทศ และก็ย้ายไปอีกทั่วโลก โดยที่เจ้าสัว CP ไม่ต้องทำครับ แค่มีระบบช่วยในการทำงานอยู่เฉยๆเขาก็ได้ตังค์กลุ่มสุดท้ายครับ คือนักลงทุน เงินต่อเงิน คุณต้องมีเงินลงทุนหลายร้อยล้านบาทขึ้น ถึงจะอยู่กลุ่มนี้ได้ ถ้าให้เลือกครับ คุณอยากอยู่ฝั่งไหนระหว่างซ้ายกับขวาต้องครับ ใครก็อยากอยู่ฝั่งขวาทั้งนั้น ใช่ไหมครับ ไม่อยากออกแรงแต่เงินวิ่งหาหรือ passive income นั่นเองโอเคครับและหลังจากนั้นครับ ความเป็นจริงของคน 95% ที่ต้องยอมรับ ความลับข้อที่ 2 ครับ ที่ผมอยากเปิดเผยคือว่า จากคำกล่าวของมหาเศรษฐีที่ว่า คนรวยวิ่งหาเครือข่าย คนทั่วไปวิ่งหางานทำคุณคุ้นไหมครับตัวนี้ครับ คุณเคยรู้ไหมว่ามีมหาเศรษฐีเกิดขึ้นใหม่บนโลก จากการทำธุรกิจเครือข่ายครับ หรือ Network Marketing และสาเหตุเพราะอะไรทำให้มีผู้คนมากมายเลือกทำธุรกิจเครือข่ายครับเพราะว่า 1. ผู้คนต้องการอิสรภาพมากขึ้น 2. ผู้คนต้องการเกษียณอย่างมั่งคั่ง และสมบูรณ์แบบในระยะเวลาอันสั้น 3. คนไม่ต้องการทำงานหนักตลอดชีวิตครับ 4. ผู้คนต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจมากขึ้น 5. ผู้คนกลัวความเสี่ยง 6. การตกต่ำทางเศรษฐกิจไม่มีผลกระทบต่อการเติบโตของเครือข่าย และข้อที่ 7 ก็คือ เศรษฐีทั่วโลกรวยจากเครือข่ายครับ ผมจะเปรียบเทียบการทำธุรกิจทั่วไป การลงทุน เวลา ความรู้ประสบการณ์ ความเสี่ยงสูงทั้งหมดเลย แต่ถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจเครือข่ายครับ การลงทุนต่ำ ใช้เวลาน้อย ความรู้ไม่จำเป็น ประสบการณ์ไม่ต้อง ความเสี่ยงน้อยมากครับ อันนี้คือการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน และความลับข้อที่ 3 ก็คือว่าคน 5% หรือคนที่เป็นมหาเศรษฐีครับ เขามีหลักการหนึ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ คือเขาใช้หลักการผ่อนแรง หรือหลัก leverage power เจพอเกตตี้ครับ มหาเศรษฐีพันล้านคนแรกของโลก เขาได้บอกไว้ว่า ผมยินดีรับผลตอบแทน 1% จากการทำงานของคน 100 คน มากกว่าได้รับผลตอบแทน 100% จากการทำงานของผมเพียงคนเดียว หมายความว่าครับวันนี้ถ้าสมมติว่า เราเลือก 100% จากการทำงานของเราคนเดียว เรามาทำงานเราก็ได้ 100% ใช่ไหมครับ แต่ถ้าวันไหนเราป่วยไม่สบายไม่สามารถมาทำงานได้ รายได้เท่ากับ 0 บาท แต่ถ้าวันนี้ครับรับ 1% จากคน 100 คน ถ้าคน 100 คนมาทำงานทั้ง 100 ก็ได้ 100 บาทเหมือนเดิม แต่ถ้าหายไปสัก 20 คนเหลือเท่าไหร่ครับ ก็ยังเหลือ 80 เห็นไหมครับว่าใช้หลักคานผ่อนแรงเราไม่ต้องทำงานคนเดียวแบบ 100% ก็ได้ครับ อันนี้คือหลักของมหาเศรษฐีที่เขาใช้กัน โอเคครับ ความลับข้อที่ 4 กระแสการเปลี่ยนแปลงของโลก ตอนนี้โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายครับ แล้วได้แบ่งคนออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่รู้ว่าโลกจะเปลี่ยนจึงเปลี่ยนก่อนโลก กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีนั่นเอง กลุ่มที่ 2 ครับ คือกลุ่มที่เห็นว่าโลกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตามโลก กลุ่มนี้คือพออยู่รอดได้ ส่วนกลุ่มที่ 3 ครับ กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่น่าเป็นห่วงที่สุดและเป็นกลุ่มที่ไปไม่รอด ก็คือกลุ่มที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโลกกำลังเปลี่ยน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ครับคือความลับและข้อเท็จจริงแค่บางส่วนเท่านั้นเองที่ทำให้ผมกล้าลาออกจากงานประจำเข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย เพื่อเข้ามาล่าฝันอย่างเต็มตัว แต่แล้วก็พบกับความล้มเหลวแต่ตัวผมไม่เคยล้มเลิกครับ เพราะผมรู้ดีว่าการทำเครือข่ายดีที่สุดแล้ว ผมคิดแค่ว่าผมค้นพบวิธีการที่มันไม่ work เพิ่มขึ้นอีกข้อหนึ่งแค่นั้นเอง เมื่อวิธีการแบบเดิมๆมันไม่ work ก็แค่เปลี่ยนวิธีการใหม่แค่นั้นเอง วิธีการเดิมที่เรียกว่าการทำการตลาดเครือข่ายแบบโอ s คูลต้อง list รายชื่อ โทรชวนคนออกไล่ล่าคนมาทำธุรกิจต้องเข้าประชุมตามโรงแรมต่างๆ เรียกว่าแบบโอ s คูลที่ทำให้คนทำธุรกิจเครือข่าย 99.99% ล้มเหลวเป็นเช่นไร แล้ววิธีการใหม่ที่ผมค้นพบ ที่ทำให้ผมเกิดผลลัพธ์เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น 1,000% ที่เรียกว่าการทำการตลาดแบบ New School แตกต่างกันอย่างไรนั้น แล้วผมจะนำข้อมูลเหล่านี้มาอธิบายเปรียบเทียบให้กับทุกท่านได้เห็นในวิดีโอหน้า แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ